วันนี้ผมจะมาแนะนำการเข้าเกียร์ของรถรุ่น FM1A นะครับผม M09 นะครับผม ครับสวัสดีครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ของ M09 นะครับผมที่เราเรียกกันว่าเป็นเกียร์ดีดมีทั้งหมด8เกียร์นะครับผมในกรณีที่เราจะเข้าเกียร์ผมจะสอนในเบื้องต้นซะก่อนตัวนี้เราจะเรียกว่าเกียร์ดีดที่เราจะเรียกแทนว่าเต่ากระต่ายที่ทุกคนเข้าใจว่าเต่าก็จะเป็นเกียร์ช้าแต่ถ้าเป็นกระต่ายก็จะเป็นเกียร์เร็วเป็นเกียร์สูงขึ้นไป อันดับแรกนะครับผมตรงหัวเกียร์นะครับผมมันจะมีเลขบอกเราอยู่ให้เราเข้าได้ตรงปกติเลยนะครับวิธีการเข้าเกียร์นะครับผมถ้าเป็นเกียร์หนึ่งนะครับเราจะผลักมาสักนิดนึงครับตรงช่องเกียร์หนึ่งแล้วก็ผลักเดินหน้าไปได้เลยนะครับถ้าจะเข้าเกียร์สองก็ผลักกลับมาที่ตรงกลางเป็นเกียร์ว่างเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองจะอยู่ตรงกันนะครับผมแล้วก็ผลักเข้ากันกับเกียร์หนึ่งครับ เข้ากันกับเกียร์หนึ่งแล้วเข้าเกียร์สอง พอจะขึ้นเกียร์สามก็ปล่อยปกติแล้วครับเพราะว่าช่องเขาจะอยู่ปกติของเขาอยู่แล้วแล้วขึ้นเกียร์สามเกียร์สี่เช่นเดียวกันก็ผลักเข้ามาเกียร์ว่างแล้วก็ผลักตรงๆมาเลยครับเข้าได้เกียร์สี่เวลาที่เกียร์สี่จะขึ้นไปเกียร์ห้าเราจะต้องยิงเป็นเกียร์กระต่ายเป็นเกียร์สูงขึ้นไปในกรณีนี้จะขึ้นเกียร์5นะครับให้เราเปลี่ยนเกียร์โดยดีดนะครับโดยเกียร์เนี่ยจะต้องคาอยู่นะครับคาอยู่แล้วเราก็ดีด ขึ้นมาปุ๊บเขาจะเป็นเกียร์กระต่ายทันทีมีรูปนะครับตรงหน้าปัดเขาจะมีรูปกระต่ายขึ้นมาปุ๊บเราก็ค่อยเข้าเกียร์ว่างแล้วเราก็ผลักไปตำแหน่งเกียร์หนึ่งแล้วเราก็ใส่ปุ๊บถ้าเราดีดกระต่ายแล้วเนี่ยจากช่องของเกียร์หนึ่งเขาจะกลายเป็นเกียร์ห้าทันที จาก1จะกลายเป็น5จาก2ก็จะกลายเป็น6จาก6ตำแหน่งของเกียร์3ก็จะเป็นเกียร์7ตำแหน่งของเกียร์4ก็จะเป็นเกียร์8ก็จะมีประมาณนี้ครับในกรณีที่เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ถอยถ้าตำแหน่งของเกียร์ดีดเนี่ยเขาอยู่ตำแหน่งของกระต่ายให้พี่ๆกดลงที่เต่านะครับผมก่อนที่จะใส่เกียร์ถอยทุกครั้งต้องเป็นเกียร์เต่าเท่านั้นนะครับเกียร์ถอยนะครับเราจะผลักไปเหมือนเกียร์หนึ่งครับแต่เราผลักแรงกว่าเดิมอีกสักนิดนึงผลักให้สุดเลยให้สุดอย่างนี้แล้วก็ผลักเดินหน้าไปเขาจะอยู่ข้างๆกันกับเกียร์หนึ่งครับแต่ต้องคำนึงไว้นะครับเวลาเราจะดีดขึ้นกระต่ายเนี่ยทุกครั้งจะต้องดีดจังหวะที่อยู่ในเกียร์นะครับบางคนจะเข้าใจว่าปลดเกียร์ว่างก่อนแล้วค่อยดีดประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ